สวัสดีค่ะมะแหม่ม UNBOX ค่ะ <laughs> มะแหม่ม UNBOX ค่ะ ก็คือเราไปคาเฟ่อูโยชิมานะคะ
ไม่เจ็บ เจ็บ
เราไปคาเฟ่อูโยชิมาค่ะ ตอนแรกจะถ่าย vlog ไปมาร้านมันค่อนข้างเล็กนะคะ เราไม่กล้าถ่าย มันเขิน ก็จะวันนี้ก็จะมาแกะดูว่าเราได้ giveaway อะไรบ้างนะคะ เริ่มเลย อย่างแรกนี่ค่ะ ได้เป็นที่ครอบแก้วนะคะ อูโยชิ อูโยชิคืออะไรคือน้องจองอูกับโยชิเทเชอร์นะคะ เราเป็นสาววาย ship คู่นี้ค่ะ อันนี้คือหลังจากเราซื้อเซ็ตเครื่องดื่ม ฉันเรียกเซ็ตเครื่องดื่มแบบเดี๋ยวแปะรูปให้ดูปริ้ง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 ไม่รู้ขึ้นกี่รูป แล้วก็ลุ้นเป็น lucky draw นะคะ เราได้เป็นอันนี้ค่ะ ก็คือเป็น
หนูได้อันนี้
น้องจองอู อันนี้พี่staff ที่งานนะคะ ให้มา แล้วน้องเฟียสจ้องจะกินอยู่นั่นเองค่ะ เดี๋ยวค่อยกินนะ อันต่อไปช้าๆ เดี๋ยวคลิปจบเร็ว
ขอเฟียเหรอ ขอเฟียเหรอ
ไหนอ่ะ นี่นี่อันนี้ไงอันนี้นะทุกคน คลิปนี้คาดว่าน่าจะจบเร็ว อันนี้ค่ะ giveaway เราคิดเราไปกับหลานนะ เราคิดว่าเขาน่าจะให้เราคนเดียวเขาสรุปเขาสรุปคือเขาให้เราด้วยแล้วก็ให้หลานด้วยไหนโชว์ซินี่ เป็นพวงกุญแจนะคะ เราไม่ได้เดินแลก giveaway เลยนะ คือเขาก็ให้เราก็รับ เราก็คือไม่ได้ไปดูว่าตัวนี้ตรงนี้ใครแจกอะไรนะ
เอาไว้ตรงนี้
เพราะเราค่อนข้างเหนื่อยแล้วพอมีอายุเรา
ขนมปังขาเย็น
ไม่ใช่
ขาเย็นจ้า
ส่วนอันนี้เป็น frame card นะคะ
ไม่ใช่
frame card นี้เราทำเองนะคะ พกไปตอนแรกออกจากบ้านแล้วเกือบลืมเดินขึ้นมา ส่วนอันนี้ตอนแรกเราจะไม่แกะนะคะ แล้วข้างในเป็นตะเด นี่เป็นรูปอ่ะเป็นรูป
ขอเอาอันนี้
fan art แล้วก็อันนี้เป็นสติกเกอร์
ก็อยากเอาอ่ะ
ไม่ได้ เป็นสติกเกอร์อูโยชินะคะ ให้หลานไปคือพังแน่ๆ เราเป็นคู่ ship เราควรเก็บไว้เองค่ะเก็บไว้ใช้เองนะคะ
ขอดูหน่อย
นี่ ต้องซื้อเคสใส่ก่อนป่ะเราก็ค่อยมาทำเทกล้องมันจะโอเคโอเคหน่อยนะทุกคนน้องเฟียสอยู่ไม่เฉยเลย แล้วก็ค่อยมาทำเคส อันนี้เป็น fan art นะคะเดี๋ยวดูอย่างต่อไป อันนี้เก็บก่อนนะ
เจ็บ
คลิปนี้คาดว่าน่าจะไม่ได้ตัดอะไรเยอะเลยนะ เพราะว่าคลิปมันสั้นมาก ทุกคนแป๊บนึง อันนี้เป็นสองอย่างสุดท้ายนะคะ
คืออะไร
นี่ค่ะ giveaway อันนี้น่าจะเป็นสติกเกอร์มั้ง เดี๋ยวเราจะลงในทวิตเตอร์นี้
มันคืออะไร
โอ้ย อันนี้เป็นพวงกุญแจเหมือนกัน แล้วก็เหมือนมีสติกเกอร์ด้วย อันนี้ก็จะเป็นของที่ได้ทั้งหมดนะคะ ก็
นี่ค่ะ
คลิปก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
<laughs>